สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเดินออกกำลังกายเหมือนเคยๆนะคะ ทุกๆวันเลย วันนี้เรามาเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ ขับรถจะไปจอดที่ประตูสองของสันเขื่อนแม่น้ำสงครามนะคะ มองดูวิวแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะทุกคน ดูสิ ทุ่งนาสีเขียวทั้งนั้นเลย ถัดมาก็เป็นน้ำ เป็นน้ำที่หนองจอกนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแม่น้ำสงครามนะคะนะ ดูสิทุกคน มีความอุดมสมบูรณ์นะคะที่นี่ ที่หนองจอกนี้ก็มีคนหาปลาทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมาก่อนใครเลย ยังไม่มีใครมา ก็เลยเดินลงมาที่ทุ่งนานะคะ ลัดเลาะมาจะไปที่หนองจอกเพื่อไปดูนก เพราะวันก่อนเห็นมีนกจับปลากินอยู่ที่หนองจอกนะคะ สุดท้ายไม่มีนกค่ะทุกคน บินหนีหมดเลย มาเจอพี่มาอีกแล้วค่ะทุกคน
ฟ้าหน่อไม้ใหญ่
หน่อไม้จิ้มสูงอันไหนต้นมัน
ๆค่ะ
มันออกดีบ่เอาให้หมู่ได้อันใดบ่งาม มันบ่เป็นตา เอาเอาผู้ละส่ง
อันเดียวพอ มันสิกินบ่หมด
ไปปอกแล้วบ่ได้หลายได้สิสมให้นี่ค่ะ
บ่
นี่เหมือนกันข่อยคือบ่มีแนวก็ใส่
เฮ้ยคอยกระถือ
<laughs> บ่มีแนวถุงนี่บัดนี้
ใส่เบาะรถ
เอาไม้ให้บ่เอาหน่อเดียว
แกงหลายมันสิบ่แซ่บเด้
แม่นเอาหน่อไม้เนี่ยเอาอย่างอื่นเนี่ยเนาะ
<laughs> จ้ะ
ปอกเอาแต่หน่อแม่มัน
จ้ะ
บ่งบ่งเอาเลยบ่ง บ่งเอาแต่หน่อถอนเนี่ยมันบ่แซ่บ แต่มันแซ่บอยู่ดอกหน่อไม้เฮาสู่ตัด
อือฮึ
ตัดสดใหม่ๆกันขามคืนแล้วมันสิบ่แซ่บค่ะ
มันสิหวานเนาะ
แต่ส่วนมากข่อยมักกินแกงขี้เหล็กมากกว่า ขี้เหล็กนี่กินเป็นยานะ
อือฮึ
<laughs> กินเป็นสมุนไพร หน่อไม้ก็ แกงจัง
ข้าวงามๆเนาะ
โอ้ยมันเขาเขาเจ้าเขาไปบ่ค่อยงามปานใดก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย เขาก็เจ้าใส่ปุ๋ยเขาเจ้าเฮ็ดขาย
อือฮึ
เขาบ่เฮ็ดกิน
เห็นเด็กน้อยงมปลาอยู่ทางพู้ น
เออค่อยเกี่ยวข้าวอยู่ค่อยบ่ได้ขึ้นมาเนาะอันนี้อันอยู่เพิ่นบ่เล่นน้ำแล้วว่าสิเมื่อก็เลย
คักคัก อือฮะ
เอาหน่อไม้ว่าเอาหน่อเดียวเอาหน่อเดียวเฮ็ดหยังเอาไปมาเพิ่นเอาหน่อเดียวอีหลี เอาไปเฮ็ดเป็นเบ็นเนาะมัน
อ่าวันนี้ก็มาเจอพี่ที่เขาเอาฟางข้าวเก็บบนเล้าเมื่อวานนะคะ ก็คือเขาเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็จะจ้างรถอัดนะคะ อัดฟางนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะเอาขึ้นมาเก็บ เพราะว่าตอนนี้หน้าฝนนี่ไงเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ฟางข้าวหรือเฟืองข้าว
เอาคนยกไปใส่แล้วค่ะ <laughs> อ๋อ
มีฝนมี
ค่ะอือ คือฝนสิตกนี่แหละเนาะ อ้าวดอกบัวหายไปไหนอ๋อมันร่วง
วันนี้ท้องฟ้าดูมีสีสันนะคะ มองมองไปก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ดูสิคะ ช่วงนี้จะมีเมฆเยอะนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงของพายุเข้านะคะ พระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีเมฆบัง แล้วก็ทำให้มีแสงสะท้อนเป็นแบบนี้ เป็นรูปร่างของเมฆ เป็นรูปต่างๆนานานะคะ แต่ก็น่าตื่นเต้นดีนะคะ อ่ามีสาวๆมาถ่ายรูปนะคะ นี่ก็เป็นรูป ลักษณ์ของเมฆนะคะ อีกมุมหนึ่งของอ่าทุ่งนาข้างๆกับหนองจอก เย็นๆแล้วจะมีเสียงเขียดร้องระงมนะคะ ได้บรรยากาศของชนบทแบบ อ่า คันทรีนะคะ ทุ่งนาทุ่งนาแบบนี้นะคะ มีน้ำขัง คืออากาศเย็นอากาศดีนะคะ ช่วงเย็นๆลมพัดสบายเลยค่ะ อ่าเราก็มาช่วยพี่ไม้นะคะ พี่ไม้ขนข้าว พอเขาเกี่ยวเขาใช้มือเกี่ยวนะคะ เกี่ยวแบบธรรมชาติ นาเขานี่ไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ข้าวเขาไม่มีสารเคมี
โอเคเลยอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ได้หน่อไม้กลับบ้านนะคะวันนี้ ส่วนที่ตรงนี้นะคะ มีวัวด้วย มีคนเลี้ยงวัวนะคะ อยู่ริมน้ำ และวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ